สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญ10 บาท2สี วาระครบรอบ100 ปีกระทรวงคมนาคมมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันครับ เหรียญนี้ออกเมื่อวันที่1 เมษายนปีพ.ศ. 2555 ครับ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6นะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นตาของกระทรวงคมนาคมครับผม เราจะเรียกกันว่าตาพระรามทรงรถนะครับ พระรามทรงรถ มีความสวยงามมากนะครับ ด้านหลัง มีลวดลายไทยอยู่ในเนื้ออยู่ในภาพเยอะมากนะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ